พระพุทธเสนะสิหปิลันและพระพุทธคีรีธรรมปิลัน เประเทจะคาเมตรุวนะคหะเนเกหะ สาธุสาธุสาธุนะปลายนั่นแม่นโสดกำปลายเทิงแไหลตกเวินยกแลเวินเฟือย เย็นเมื่อ ขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาองค์ปฐมจนถึงปัจจุบันนะ รวมทั้งผู้ปกปักหันสุขภาพร่างกายแข็งแรง บัดนี้เถิด สาธุ วสุวรรณผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นเทหล่อซึ่งวันนี้มีการพระพุทธคีรีธรรมปีลาแต่งรูปเป็นคาถาถอดมาจากพุทธคุณทั้ง50องค์นะครับ ท่านสมควรบัวทองครับไวยาวัจกรวัดเสนาวงศ์นะครับและท่านผู้เกียรติยังท่านที่ยศนะครับเลยขออนุญาตเรียนเชิญ ทุกท่านร่วมแห่นะครับ
พระเดชพระคุณพระวชิรปัญญารังสีพระรูปประจำยังอาสนะ
มงคลและจุดเทียนมหามงคลขอกราบนิมนต์ ให้กับพุทธศาสนิกชนไฟที่บริเวณพิธีนะครับเมื่อกี้ทำ องค์พระในวันนี้นะครับ พระเดชพระคุณ องค์ประธานสงฆ์ของคุณพระธรรมวชิระนิวิตที่ปรึกษาอาจารย์มงคลที่เป็นสิริมงคลเป็นพุทธเมตตาเป็นธรรมเมตตาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ ท่านสมศักดิ์แก้วเสนาครับปลัดจังหวัดสมุทรปราการครับได้เมตตาจุดที่กฤษนิชรัตน์ครับโรงเรียนกวดวิชาไอแมทครับอุบลราชธานีได้จุดที่
ยานังนันทิวัตวังตวังวิจยชยาสุจยมจิตปันลังเก อภิเสเกสตังสุขันโนสันตัตเพ ปทะทะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะกินังปะทะกินาปะโทโห อิยวิจโยโหหิชยาสุจยมังพุทธานังอาหาปัตโตปโมหติสนาโห หิตังสุขโน
สำหรับรูปที่สองนะครับที่กำลังทำพิธีเทหล่อนะครับ
สม หุ โต จะสุเย
ก็มีธรรมปิลันครับ
ธรรม จา ริสุปทาคินังกายกรรมโห ติยาโมเวสัตยานังนังปัลละเกสิเตปฐวิโปคะเลนังอาหาปัทินังกายกรรมังทินังปทาทินังมวิจโยโหหิชยาเลสักยานังกเลอปรา
ขณะนี้เทที่
จิต
บล็อกที่ 3 นะครับ
ปันลัง มโนกัมมังปนยเตเตป
กายใจเย็นครับท่านที่4พันตำรวจโทอัครพงศ์สอนสุภาพไม่ว่าจะเป็นยาท่านสายทองนะครับนี่
หาปุราปริปุเรนติปกัปปติ อิปเมวะสมิชโตโสยธามณิโช ติราโสยธา ทิพายุโกภวะอภิวาทนาเส
รูปที่2ครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ
ตัวแทนนะครับรับมอบวารินชำราบครับจำนวน 15,000 ชุดที่3ครับกลุ่มสาระ ปุญญพัฒน์พรหมพานิชลัทธิธรรมเชิญครับ
ขออนุญาตครับ
เชิญครับ คนที่10ครับเด็กหญิงพิชรันดา แรกนิชานันโสภาศรีมายังครับมาลุกเข้ามานะครับ ทุนการศึกษานักเรียนโรงเรียนวั นุสนทรา ตาพาลุนตีบ ครับ นักเรียนที่ได้รับ
สักครู่นะครับ